รับไปเลยส่วนลด หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทนะครับทุกอาชีพไม่ว่าอาชีพอะไรป๊อปให้เลย หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทฟรีจัดฟรีดาวน์ฟรีโอนครับผมมาที่นี่ได้เลยไม่ต้องใช้ตังค์สักบาท
มันจ้าซะเหลือเกิน
บัตรประชาชนใบเดียวมาได้เลยพี่ยางก็ใหม่เปลี่ยนให้แล้วจัดไปสำหรับมาสด้าสองวันนี้มารีวิวอ่ะ
ไอ้สัส
รถที่ทุกคนตามหาและรอมานานเลย มาสด้าสองครับผมมาถึงที่เต็นท์แล้วอ่ามาสด้าสองมาถึงแล้วนะครับผมคันนี้เป็นปี สองพันสิบ นะครับตัวธรรมดารถบ้านแท้นะครับผมพร้อมมาติดฟังก์ชันครบมีของพิเศษให้ด้วยเดี๋ยวตามไปดูภายในรถว่ามีอะไรตัวนี้จะเป็นตัวธรรมดานะไม่น้อยพี่พร้อมระบบของขลังคับคั่งเต็มคันเลยนะพี่แพนวิวตรงไหนก็ได้มีของขลังเต็มรถเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคันนี้รถบ้านแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมคันนี้อีกแล้วครับผมจัดโปรโมชั่นก็คือผ่อนเริ่มต้นที่ สามพัน บาทเท่านั้นครับผมมาสด้าคันนี้นะใครที่อยากมีรถเก่าและอยากแลกรถใหม่เนี่ยป๊อปรับเทิร์นนะจ๊ะคันนี้ให้ไปเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ สามพัน บาทเท่านั้นเลยทุกอาชีพมีส่วนลดทุกอาชีพนะครับป๊อปรับหมดทุกอาชีพนะส่วนลด หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทเอาเลยพี่พร้อมกับซื้อวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าป๊อปให้โปรโมชั่นเต็มที่อ่าคันนี้เป็นรถยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับผมที่ทุกคนตามหากันเลยนะสาวๆชอบนะพนักงานออฟฟิศหรือว่าพนักงานวัยทำงานเด็กโรงเรียนม.ปลายอะไรอย่างนี้ชอบมากเลยนะสำหรับมาด้าเพราะว่ามันดูดีดูสวยดูแพงด้วยคันนี้อ่าสำหรับใครนะครับผมที่เป็นสายมูนี่คันนี้นี่ผมแถมให้เลยนะครับผมยันพระวิษณุแล้วก็พ่อแก่นะครับผมอันนี้ไว้คุ้มครองปกป้องรักษาให้ได้นะครับผมกันผีกันภัยนะครับกันใครจะมาทำร้ายได้อยู่เหมือนกันนะยกเว้นกันเหยียบร้อยยี่สิบแล้วไปชนคนอื่นเขาอย่างนี้ก็ไม่เอานะ ตัวคอนโซลเนี่ยสวยมากเลยพี่คันนี้นะมาติดฟังก์ชันของตัววิทยุแต่ว่าใครนะครับผมที่อยากจะไปติดจอเพิ่มเนี่ย ได้นะคันนี้สามารถอัปเกรดให้เป็นติดจอเพิ่มติดกล้องหน้ากล้องหลังเพิ่มได้นะครับผมถือว่าโอเคแล้วนะครับข้างเลย
นะโม
ตะดึงตะดึงตึงตึงดึงเฮ้ยนั้นบางระจันนี่หว่า
เอ็งนี่มันขั้นเทพนี่หว่า
นี้นะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์พระนเรศวรนะครับจากตอนที่ไปดูพระนเรศวรภาคสามนะครับผมจะได้สติ๊กเกอร์นี้มารถคันนี้อยู่ในช่วงปี สองพันสิบ ต้องมีอยู่แล้วภายในด้านหลังกันบ้างนะอ่าใช้อย่างที่บอกว่าไปไหนมาไหนได้สะดวกสบายนะครับผมกว้างพอสมควรเลยคันนี้นะครับผมมีกันศาสตร์อย่างนี้ให้ด้วยนะตัวเบาะภายในนี่เรามีด้านหลังอย่างนี้นะครับสามารถเปิดขึ้นมาได้นะนี่เรามียางอะไหล่พร้อมนะครับผมพร้อมรับรองทุกสถานการณ์นะอ่าเครื่องไม้เครื่องมือเรามีให้พร้อมนะครับผมเสร็จสับจบในที่เดียวที่เต็นท์เฮียยุทธเลยนะครับผมคันนี้ผ่อนเริ่มต้นอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นคลิปเริ่มต้นที่ สามพัน บาทเท่านั้นเองมาสด้านะครับผมรถคันนี้นะครับผมมาสด้าสองคันนี้นะครับอย่างที่บอกเลยโปรโมชั่นเต็มๆสำหรับป๊อปป๊อปออกคลิปเมื่อไหร่โปรเต็มทันที